มาครับผม รีวิว iPhone 13 256GB โมเดลไทยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาแล้วกันนะครับ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็โดยรวมสวยนะครับ โดยรวมสวย ผมไม่กล้าพูดคำว่าสวยมากนะครับ เพราะว่าสงวนให้คนที่เบต้าแบต เก้าสิบ เขาคุยกันนะครับ อ่ะ เอาใหม่นะครับ <laughs> มุมกล้องมันไม่ได้ อ่ะ นี่ เวลาเปิดเครื่องมาผมต้องระวังหน่อยนะ เดี๋ยวมุมไหนเดี๋ยววะ มุมนี้ อ่ะ มันไม่กลางทุกคน ปึ๊บ เปิดเครื่องมา นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อู้ เงา ก็เป็นสีหนึ่งที่ผมชอบนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ชอบมันมาก เพราะว่าสำหรับซีรีส์นี้ผมเทใจให้สีชมพูมากกว่านะครับ แต่ผมกล้าพูดเลยว่า iPhone Series สิบสาม นะครับ เป็นซีรีส์ที่ทำโทนสีได้ถูกใจผม เอ่อ อย่างสีชมพูนะครับ ก็น่ารักผมชอบมาก อ่า อย่างสีนี้ก็เหมือนกัน มันมีความเป็นบลูแบบไม่ได้น้ำเงินจ๋านะครับ สิบสองมันสีแบบปี๊ดป๊าดหมดเลยนะครับ ส่วน สิบเอ็ด ก็ อ่า นะ มันเป็นโทนพาสเทลนะครับ อ่ะ โอเค เปิดมานะครับ ตัวเครื่องก็จะมีสายชาร์จแท้ให้นะครับ เป็น Type C to Lightning นะครับ แล้วก็มันชื่ออะไรวะ manual นะครับ นะ manual มา โอเค นะ นะครับ อืม ผมมันบัง มันไม่ได้บัง มันที่ อ่ะ ไป นี่ ซีลหน้าจอยังอยู่ ผมชอบมาก เออ เวลาเราซื้อมือหนึ่งนะครับ เขาก็จะให้ซีลหน้า อ่ะ ซีล ซีลหน้าจอมาประมาณเนี้ย นะ ประมาณเนี้ย สับสนกับมุมกล้องนิดหน่อยนะ ฟึบ feeling เหมือนมือหนึ่งนะครับ โอ้โห ตัวเครื่องไม่ได้ ไม่ได้ติดฟิล์มมาให้ด้วยนะครับ หน้าจอสวยนะครับ อาจจะมีรอยขนแมวรอยอะไรบ้างนะครับ ตามการใช้งาน อันนี้คือแสงสะท้อนนะครับ โอ้โห มาดูอย่างลึกหวังถึงจริงๆ ตัวเครื่องนะครับ มันเป็นสีที่แบบไม่มีรอยเคสกัดเลยทุกคน นี่ ไม่มีรอยเคสกัด อ่ะ ตูดอาจจะมีรอยสายชาร์จสะกิดนิดนึง ซูมเข้าไป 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 เห็นไหม เห็นแหละ เออ นะครับ ก็โดยรวมก็สวยดีนะครับ เป็นสีหนึ่งที่ชอบนะครับ เอา อ๋อ โอเค เขาใส่รหัสล็อกหน้าจอมา ผมก็ผมก็ลืม อ่ะ นี่ iOS เวอร์ชันสิบแปด นะครับ มันสะท้อนแสงดีจังเลยนะ เดิมทุกอย่างนะครับ จอแท้นะครับ มี True Tone เครื่องไม่ไม่แกะไม่เกาไม่อะไรเลยนะครับ ใครได้ไปก็ราคานี้คุ้มนะครับ เพราะว่าได้ความจุเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ เพราะปกติเนี่ย ผมขาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน แล้ว เพิ่มอีก เก้าร้อย ไม่เกินพันหนึ่งก็ได้เป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ โมเดลไทยนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไม่เคยซ่อมไม่เคยอะไรเลย จอแท้นะครับ จอแท้กล้องแท้นะครับ iPhone เอ่อ สิบสาม นะครับ ความจุ สองห้าหก ตัวนี้เบต้าแบตเอาตามจริงนะครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แบตเดิมนะ เบต้าแบต เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเป็นแบบแบตเดิมนะ โฟกัสลูกโฟกัส ฟึบ ปิดหน้าตัวเองก่อน เห็นไหมพอปิดหน้าตัวเองปุ๊บ มันจะเลือกโฟกัสเองนะครับ อ่า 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 คุณต้องเข้าใจนะว่าเป็นแสงสีขาว อ่า โอเค โฟกัสแล้วนะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวนี้สามารถ อ่าอัปเดตได้อีกยาวๆนะครับ การันตีเลย กล้องสวยนะครับ ผมเคยถ่ายไว้คลิปที่แล้วนะ ตัวนี้แหม รีเซ็ตได้อัปเดตได้ปกตินะครับ บางคนถามว่าบางทีเอ้ยพี่เครื่องมันถูกจัง นะครับมันก็รีเซ็ตได้อัปเดตได้ปกตินะครับ ผมไม่ได้เอาเครื่องบายพาสหรือว่าเครื่องติดรหัสมาขายนะครับ เพราะว่าจริงๆเครื่องบายพาสที่ผมเคยมาขายเนี่ยอ่าจะเป็นพวก iPhone X มากกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่อัปเดตไม่ได้แล้วบายพาสมากับอัปเดตบายก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ แต่พวกนี้ก็ใช้เดิมๆดีกว่านะครับ ถ้าบายมาก็ต้องถูกมากๆจริงๆอ่ะถึงจะน่าใช้นะอ่ะตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับไอสิ่งที่คุณเห็นนั่นคือกล้องหลังที่ผมลองถ่ายนะ มันก็เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ ด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นจอ โอ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ก็สีสันสดใสดีนะครับเอ่ออันนี้คือหน้าผมผมถ่ายแบบลวกๆนะครับ ในห้องผมไฟมันไม่ได้สว่างมากนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็น แอล อี ดี strip เปิดไว้นะครับ ไฟเพดานผมไม่ได้เปิดนะ อ่าถ้าใครสนใจนะครับ ตัว iPhone 13 ข้อดีหลักๆสำหรับผมเลยนะ ผมปิดเครื่องก่อน นะ เผื่อผมลืม ข้อดีของ iPhone 13 นะครับ หลักๆ นอกจาก แอค ได้เนี่ย คือมันเป็นรุ่นที่ทุกคนนิยมนะครับ อ่า ไล่เลยแล้วกันนะครับ สเปคดีนะครับ แบตเตอรี่ โอเคประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับ iPhone ด้วยกันมันก็เป็นรุ่นที่ยังน่าใช้อยู่นะครับ เพราะว่าถือว่ายังค่อนค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย ราคาอยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับ หมื่นกลางๆแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้ความจุเยอะนะครับ แต่ถ้าไปซื้อของใหม่ก็ สองหมื่น นะครับ ถ้าเทียบกับ Android ในราคาหมื่นกลางๆเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้มือถือไม่ได้เน้นด้านใดด้านหนึ่ง iPhone ตอบโจทย์รอบด้าน แต่ถ้าคุณเน้นเล่นเกมนะครับ งบนี้คุณอาจจะได้ gaming มือสอง แต่มือหนึ่งก็ไม่มี gaming ราคานี้เหมือนกันนะครับ คือซื้อ iPhone มันจบ จบทุกอย่าง ผมกล้าพูดเลย ใช้ทำงานนะครับ การรองรับ สมมติสมมติแล้วกันนะครับ ผมต้องการ cast งานขึ้นหน้าจอสมัยใช้ iPhone นะผม cast งานขึ้น มันรองรับกับทุกอุปกรณ์จริงๆนะครับ ถ้าใครใช้ iPhone จะรู้ แต่ถ้าเป็น Android นะครับ บางทีต้องโหลด บางที มันรองรับแต่ว่ามันทำงานไม่เต็มที่อาจจะสเกลเพี้ยน หรือจะอะไรแล้วแต่นะครับ อันนี้ผมพูดถึงเรื่องสายการทำงานนะ เรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ iOS จะได้ใช้ก่อน Android ตลอดนะครับ จากการที่ผู้พัฒนาปล่อย อันนี้มันคือข้อดีของตัวพวก iPhone หรือว่าผลิตภัณฑ์ Apple จริงๆนะครับ แล้วก็ขายมือสองมา ราคาค่อนข้างแข็งถ้าขายเองนะ ถ้าขายให้ร้านนะครับ ก็อาจจะโดนกด ขายผมก็โดนกดเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็ข้อดีนะครับ คือซื้อมาขายง่าย หมายความว่าถ้าคุณใช้วันหนึ่งคุณเบื่อคุณขายคุณเอาไปจำนำก็ได้ แต่ถ้าเป็น Android นะครับ อย่างผมเนี่ย ผมจะไม่รับซื้อ Android ผมจะรับแค่บางเครื่องจริงๆ หรือบางกรณีจริงๆนะครับ มันเป็นเรื่องของความต้องการตลาดนะครับ ผมไม่ต้องการจะบูลลี่ใคร ผมแค่พูดตามความเป็นจริงนะครับ ผมขาย ผมก็พูดแต่ข้อดีถูกป่ะนะ ข้อเสียแบตแบตน้อยนะครับ แบตไม่อึด อ่า นะ ตัวนี้ก็รองรับ ห้าจี แล้วหน้าจอ โอ แอล อี ดี แล้วนะครับ อ่า แล้วก็อีกข้ออีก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 ข้อนึงมันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียแต่ว่าเป็นจุดด้อย กล้องมันใช้งานทั่วไปโอเค ถ่ายใกล้ถ่ายไกลโอเค สี่เค รองรับ แต่ถ้าคุณอยากจะโชว์ความขั้นเทพ เป็น supermoon ถ่ายซูมไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสู้ อ่า พวกค่ายเรือธงไม่ได้นะ อันนี้สารภาพตามตรงนะครับ แล้วก็ เอ ไอ เอ ไอ ผมยังไม่ลองใช้แต่กล้าพูดเลยว่าลูกเมียน้อยนะครับ เพราะว่าค่ายอื่นเขาเปิดมา เอ ไอ เขาเปิดมาเป็นปีสองปีแล้ว ค่ายนี้เพิ่งเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นจะให้เทพผมว่าไม่รออีกสักพักใหญ่ๆเลยนะ แล้วกว่าจะเปิดให้ใช้โดยทั่วถึงกันน่าจะปีหน้านะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ เอ ไอ ซึ่งผมผมเป็นคนที่ไม่ใช้ เอ ไอ ด้วย ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ขอให้เป็น iPhone ผมใช้หมด <laughs> โอ้จริงใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อ่ะโอเค หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะ